คือบ่เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าแหน่บุ เอ้อ เอายามาอ้างหมู่อีก เอายามาอ้างหมู่
อันนี้แม่ซื้อให้
จำได้อยู่ซั่นบ่
แม่
เฮ็ดผิดเด้นั่น
ลืมซื้อบักองุ่นมาให้อีแม่ ลืมซื้อบักองุ่นกับเบอร์เบอร์รี่สีดำ
ไอล่าบ่ได้ลืมดอก ไทเฮาบ่มีเงิน เฮาเงินน้อย
มาให้ไอ้บิวกับอีดา
ก็ซื้อแอปเปิ้ลมาหั่นเด้ เมื่อคืนนี่เด้
เออ ก็แอปเปิ้ลมาแซ่บ
บ่แซ่บบ่ได้ คือกินเบิด <laughs> ไอล่ากินบ่ ไอล่า ไก่น้อยบ่ โอ้ย ไปซั่นไป มา ไปเบิ่งอันนี้ก่อน ใกล้ๆ นึงเลย บ่เอิ้นดอก รถ รถ รถ